สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันครบรอบนะครับ วันเกิดของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ อายุนะครับ 55 ปีเต็มนะครับ ก็ขออนุญาตพี่ควาญจอยมาจัดวันเกิดให้กับพ่อใหญ่นะครับ อยู่ที่บ้านสามสาวนะครับ วันนี้ก็มีช้างมาร่วมนะครับ กินโต๊ะจีนอาหารช้างนะครับ ให้กับพ่อใหญ่นะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมกับพ่อใหญ่นะครับ เป็นแปดเชือกนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะครับ ที่ท่านเมตตาเป็นโต๊ะจีนมานะครับ กับคุณแม่อ้อยนะครับ ที่ท่านเมตตาเป็นคะแนนนะครับ ให้กับช้างนะครับ แต่ละเชือกที่มาร่วมยินดีนะครับ ร่วมงานวันเกิดให้กับพ่อใหญ่วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีนะครับ แม่พูนนะครับ นี่นะครับ แม่พูนก็มานะครับ แม่พูนทรัพย์นะครับ สำหรับ นี่นะครับ อาหารช้างวันนี้นะครับ ก็มีน้ำทิพย์น้ำค้างออกมานะครับ มากินอาหารด้วยนะครับ มีก้อนทอง มีแม่ยายนะครับ คุณยายบัวทองนะครับ สำหรับแม่รองดาวนะครับ อยู่ข้างในนะครับ กับน้องครับ ลูกชายนะครับ มงคล น้ำเพชรนะครับ น้ำเพชรมงคลนะครับ นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับแม่ๆ นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณคุณแม่อ้อยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะครับ ขอบพระคุณนะครับ แม่ๆ ทุกๆ ท่านที่อวยพรให้นะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ พ่อใหญ่นะครับ และทุกๆ กำลังใจนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ นี่นะครับ สำหรับแม่พูนก็ <laughs> ต้องกินเชือกเดียวก่อนนะ เพราะว่าช้างก็เยอะนะครับวันนี้
ดูพ่อใหญ่หน่อย ดูพ่อใหญ่หน่อย
นี่นะครับ น้ำเพชรก็มานะครับ วันนี้นะครับ พี่ควาญจอยก็พาน้ำเพชรออกมาร่วมงานวันเกิดนะครับ กินโต๊ะจีนให้กับพ่อใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับ
เครื่องบดอาหารไปแล้วที่นี่ ส่งมาแม่เด้อ
อย่าขี้ใส่อ้อยเขาเด้อน้ำเพชร
น้ำเพชรอย่าขี้ใส่อ้อยเขาเด้อ
ตอนนี้กลัวอยู่อย่างเดียวนะคะ บดอาหารนี่ไม่เท่าไหร่นะ ยังทานได้นะคะ แม่ๆ แต่ถ้าอึใส่
โอ้ย อ้อยเขา
นี่แบบ
มา โอ้ย มา โอ้ย มา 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 โอ้ย
ครบอายุเต็มใช่ไหมนะคะ โอ้โห เดินทางมาถึง 55 ปีก็ยังหล่อนะคะ สมาร์ทอยู่นะคะ แม่ขา ตอนนี้ขึ้น ขึ้นเสียงแล้วนะคะ น้ำ
บอกว่าผิดนี้
อะไรคนจอย
โอ้ย โอ้ย
ก็แม่กินนิ้วขาดจะไปยังกินแล้วนะ
เหี่ยวใส่แล้วคุณ
เหี่ยวใส่ยา
ยาแล้ว
เฮ้ย เหี่ยวใส่ยา เหลืออึนะตอนนี้ ยาอึก็แล้วกัน ตอนนี้นะน้ำเพชรเยี่ยวนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้กินดีไหมเนาะวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคอนจอยคิดผิดหรือถูกนะคะเอาพ่อพายน้ำเพชรมงคลนะคะนั่งศึกษานะคะ
โอ้ย มา
นุกนะคะสวัสดีค่ะไม่รู้ว่า น้ำเพชรนะคะป่วนงานนะคะแม่ขาก็เนาะเด้อ โบกข้างๆไว้เด้อ เออ เด้อ เปลี่ยนมุมแล้วนะคะ
นอนแล้ว
คุณยายแซ่บหลายคุณยายวรนาถทานแบบไม่พูดไม่จาเลยนะคะ
โอ้ย
เฮ้ยยกนะ เอ๊ะแค่จะใส่ เอ๊ะอ้าว รถมาไหมเออ รถถ้ารถมาจะเป็นยังไง สวัสดีแม่ทั้ง59